ดูเรื่องของการท่องเที่ยวไปแล้วพี่บอลต้องบอกว่าจริงๆประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ชาวนาทำการเกษตรมีการปลูกข้าวต่างๆมากมายแต่ว่าเรื่องของการนำเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีมากๆนะคะทางด้านของกรมวิชาการเกษตรเนี่ยเขามีการขยายผลสองปุ๋ยชีวภาพค่ะซึ่งปุ๋ยเนี่ยเขามีชื่อว่า
อืม
พี จี พี อาร์ ทู นะแล้วก็นำแหนแดงเนี่ยมาใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์ประสิทธิภาพในการผลิตข้าวในการสร้างผลผลิตแล้วก็รายได้ให้กับเกษตรกรที่สูงขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะทางด้านของนายรพีพัฒน์จันทรศรีวงศ์อธิบดีกรมวิชาการเกษตรเนี่ยเขาก็เปิดเผยนะคะว่าเล็งเห็นถึงความสำคัญในการขยายผลการวิจัยต่างๆมีการนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาใช้ซึ่งกรมวิชาการเกษตรเองเนี่ยเขาก็มีการดำเนินการตามนโยบายนะคะของศาสตราจารย์ดรนฤมลพินโยสินวัฒน์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะที่เขาก็มีนโยบายว่าเกษตรกรจะต้องอยู่ดีสินค้าเกษตรมูลค่าสูงทรัพยากรเกษตรยั่งยืน
อืม
โดยล่าสุดนะคะทางศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรนครพนมเนี่ยเขามีการนำเทคโนโลยีปุ๋ยชีวภาพค่ะ
ครับ
พี จี พี อาร์ ทู แล้วก็แหนแดงเนี่ยมาใช้ในการช่วยในเรื่องของปัจจัยการผลิตทางการเกษตรมากยิ่งขึ้นคือบ้านเราเนี่ยอย่างที่ทราบกันดีว่าเกษตรกรที่ปลูกข้าวเนี่ยมีก็ค่อนข้างเยอะ
อืม ใช่ครับ
ในพื้นที่จังหวัดนครพนมเองเนี่ยก็มีการปลูกข้าวแล้วก็เป็นพืชหลักด้วยและเพื่อให้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวเนี่ยให้กับเกษตรกรเนี่ยก็จะต้องนำเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาใช้เพราะว่าปัจจุบันต้องบอกว่าผลผลิตเกษตรกรเนี่ยยังต่ำอยู่นะอยู่ที่เฉลี่ยประมาณสามร้อยห้าสิบกิโลกรัมต่อไร่เท่านั้นเอง
อืม ใช่แล้วก็การวิจัยการนำเอาองค์ความรู้ต่างๆมาใช้เหล่านี้แหละนะครับโดยใช้ปุ๋ยชีวภาพ พี จี พี อาร์ ทู นี่แหละเขาบอกว่าเป็นปุ๋ยชีวภาพแบคทีเรียส่งเสริมการเจริญเติบโตของข้าวนะครับที่ประกอบด้วยแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในดินบริเวณรากแล้วก็ยังเป็นการช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชได้ดีด้วยโดยปุ๋ยชีวภาพ พี จี พี อาร์ ทู นะครับจะมีการผลิตสารนะฮะคล้ายๆกับฮอร์โมนพืชครับช่วยในการเพิ่มปริมาณของรากนะฮะเพิ่มการดูดน้ำและก็ปุ๋ยเนี่ยยังช่วยการส่งเสริมการเจริญเติบโตของข้าวด้วยนี่นะฮะช่วยตรึงธาตุไนโตรเจนนะฮะช่วยละลายธาตุฟอสฟอรัสและก็โพแทสเซียมนะฮะเพิ่มในการนำจุลธาตุนะฮะเข้าสู่เซลล์พืชแล้วก็ยังมีการช่วยเพิ่มปริมาณรากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดการใช้ปุ๋ยเคมีถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะเพิ่มผลผลิตข้าวได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพิ่มปริมาณของประสิทธิภาพการดูดน้ำแล้วก็สารอาหารได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนแหนแดงครับแหนแดงนี่ก็คือเฟิร์นน้ำขนาดเล็กนะฮะจะช่วยดึงธาตุไนโตรเจนให้กับต้นข้าวสามารถสลายตัวได้ง่ายครับแล้วก็ปลดปล่อยธาตุไนโตรเจนและธาตุอื่นๆออกมาได้อย่างรวดเร็ว
ค่ะก็เรื่องนี้ต้องบอกว่าจะเป็นการยกระดับผลผลิตนะคะข้าวของจังหวัดนครพนมได้ด้วย
ครับ
ซึ่งปัจจุบันค่ะต้องบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องของการปลูกข้าวเนี่ยมันก็อาจจะมีการนำสารเคมีเข้ามาใช้แต่ว่าพอมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้เนี่ยก็จะทำให้ เราไม่ต้องใช้สารเคมีในการนำปุ๋ยเนี่ยมาใส่ในต้นข้าวมากขึ้น เพราะว่าจริงๆแล้วสารเคมีก็มีราคาที่สูงด้วย
ครับ
แล้วก็จะช่วยยกระดับการผลิตข้าวเนี่ยให้สูงขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วการทำโครงการขยายผลปุ๋ยชีวภาพนะคะ พี จี พี อาร์ ทู แล้วก็ปุ๋ยชีวภาพแหน่แดงเนี่ยก็จะช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตข้าวที่ดีมากๆ
อืม
ก็เป็นเรื่องที่จะช่วยยกระดับเกษตรกรนะให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ใช่แล้ว
พอไม่ต้องไปซื้อปุ๋ย
อืม
ก็จะมีรายได้ที่มากขึ้น
ใช่ เป็นการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรนะฮะ และที่สำคัญเนี่ยชอบมากเลยคือเกษตรกรต้องอยู่ดี สินค้าเกษตรต้องมีมูลค่าที่สูง ทรัพยากรเกษตรต้องยั่งยืนด้วยนะครับ นี่คือแนวทางสำคัญนำเอาองค์ความรู้เนาะมาต่อยอดเป็นงานวิจัย แล้วก็เพื่อเป็นการเพิ่มผลผลิตนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรนั่นเองครับ
ค่ะ